สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนได้ฟังกันมากๆเลยนะครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องของการเป็นตัวคุณเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกันนะครับ คนเราไม่จำเป็นจะต้องพยายามหรือว่าแสร้งทำเป็นคนอื่นนะครับ แต่ว่าเราสามารถพัฒนาตัวเราเอง เพื่อเป็นตัวเราเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆได้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับทุกคนที่เหนื่อยหน่ายและก็อ่อนล้าจากการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มพาตัวเองไปสู่เส้นทางแห่งการประสบความสำเร็จนะครับ คนเราจำเป็นต้องทิ้งความคิดที่ทำลายตัวเอง ที่เหมือนกับเราวางยาพิษให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ฝึกฝนให้ตัวเราเอง เป็นคนมีอำนาจเต็มที่แล้วก็ทรงพลัง อยู่เบื้องหลังแผงควบคุมชีวิตของเราเองนะครับ ไม่ใช่ให้คนอื่นมาคุมเรานะครับ ถ้าจะพูดกันตรงๆนะครับ เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนัก แต่ว่าเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับ ผู้คนมากมายที่ชีวิตเปลี่ยนไปเพราะว่าพวกเขาเริ่มซื่อสัตย์ต่อตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวที่ฝังอยู่ในส่วนลึกสุดของหัวใจตัวเองนะครับ ที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีอยู่ในตัวของพวกเขาเองมานาน เนื้อหาใน อี พี นี้เราจะมีเคล็ดลับและก็ข้อมูลเชิงลึกหลายอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้จริง ที่คุณจะไม่มีวันรู้สึกเสียดายที่ต้องใช้เวลาในการฟังอย่างตั้งใจนะครับใน อี พี นี้ คุณจะได้เรียนรู้สุดยอดเคล็ดลับของการเป็นตัวเองที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้คุณได้ใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของคุณอยู่หรือไม่ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณได้ใช้ชีวิตแบบรุ่งเรือง ก้าวหน้า เติบโต หรือว่าแค่อยู่ให้รอดไปวันๆนะครับเป็นคำถามที่ไม่กี่คนที่สามารถตอบได้อย่างเต็มปากและมั่นใจว่าใช่ ท้ายที่สุดแล้วการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง แล้วก็การนำตัวเองไปสู่ความมั่นคงที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ จริงๆแล้วการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด อาจจะเป็นหัวข้อสำคัญที่สุดในโลกสำหรับคนทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าพ่อแม่หรือว่าโรงเรียนมักจะไม่ได้สอนเราถึงวิธีการในการทำแบบนั้นนะครับ หากคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่ว่าคุณไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับเนื้อหาใน อี พี นี้จะเหมาะสำหรับคุณ ด้วยแนวคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริง ซึ่งคุณสามารถเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อมุ่งสู่เส้นทางที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปนะครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องประมาณว่าการคิดภาพตัวตนที่ดีที่สุดของคุณว่ามันมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร จะช่วยให้คุณควบคุมการต่อต้านตัวเองได้อย่างไร วิธีการจัดการกับความกลัวของคุณอย่างมีเหตุผล ทำไมการให้ความสำคัญกับตัวเองถึงไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะครับ ข้อหนึ่ง มีคนเพียงไม่กี่คนที่ได้รับการสอนถึงวิธีการเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แต่ไม่ว่าคุณจะเคยถูกสอนมาหรือไม่ก็ตามนะครับ คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการกำหนดตัวตนที่แท้จริงของคุณได้นะครับ คุณไม่เหมือนใคร คุณมีเอกลักษณ์ต่างจากคนอื่น หรือว่าอะไรทำนองนี้นะครับ คงจะเป็นประโยคที่คุณอาจจะเคยได้ยินมาเป็นร้อยๆครั้งนะครับ แต่ว่าคุณเคยปล่อยให้มันกลายเป็นประโยคที่ฝังอยู่ในใจของคุณอย่างจริงจังหรือไม่นะครับ ไม่มีใครบนโลกจะรู้ว่าความรู้สึกที่อยู่ภายในตัวคุณเป็นอย่างไร การมีความคิดอยู่ในสมองและจิตใจของคุณเป็นอย่างไร ทุกความคิด ทุกประสบการณ์ และทุกความรู้สึกที่คุณมี เป็นของคุณคนเดียว มันไม่เคยเป็นและก็จะไม่มีวันเป็นคนอื่นไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามมันก็เป็นไปได้ที่คุณจะไม่เคยถูกสอนให้ตัวคุณเองนั้นเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะครับ คุณเข้ามาในโลกเหมือนกระดาษขาวที่ว่างเปล่า ซึ่งพ่อแม่ของคุณอาจจะใช้ชีวิตไปให้รอดในแต่ละวัน บางคนก็ล้มเหลวและก็ยอมแพ้ต่อชีวิตไปแล้ว ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณคิดว่าอะไรที่พ่อแม่จะสอนและก็ทำตัวอย่างให้คุณเห็น จากนั้นเมื่อคุณไปโรงเรียนแน่นอนว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายนะครับ แต่การรู้จักตัวเองและการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้น เป็นทักษะที่สำคัญมากที่สุดในโลก เท่าที่คนคนหนึ่งจะได้เรียนรู้และก็ลงมือทำทันที แต่คุณจะไม่พบทักษะนี้ในหลักสูตรใดๆ หรือวิชาใดๆในโรงเรียน แม้กระทั่งในมหาวิทยาลัยนะครับ ผลก็คือคนเรามักจะจบลงด้วยการเป็นผู้นำชีวิตตัวเองที่รู้สึกแย่อยู่ตลอด เราสับสน เรามีความรู้สึกคลุมเครือว่าเราไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะทำอย่างไรกับมัน คุณจะกลายเป็นตัวของตัวเองได้อย่างไร เราทุกคนจะมีตัวตนอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตัวตนที่ดีที่สุดในแง่บวก ซึ่งก็คือคนที่คุณอยากเป็นให้มากขึ้น และเป็นอย่างถาวร แล้วก็ สอง ตัวตนที่ต่อต้านตัวเองในเชิงลบ ซึ่งจะหยุดคุณไม่ให้คุณเป็นคนคนนั้นที่อยากเป็นในข้อหนึ่งนะครับ กุญแจสำคัญก็คือการเรียนรู้ที่จะบอกตัวเองให้อยู่ในการควบคุมของตัวเองได้ ไม่ปล่อยให้ตัวตนของคุณไหลไปตามยถากรรม หรือคนอื่นและสังคมชักนำให้เป็นไปนะครับ วิธีที่ดีที่สุดในการทำเช่นนั้นก็คือ การทำให้ความเป็นตัวของตัวเองนั้นสมบูรณ์ และฝึกให้ตัวเองรู้และจำได้เสมอว่าตัวเรานั้นมีคุณสมบัติที่ดีอย่างไร เราเริ่มต้นที่ตัวเราดีที่สุดนะครับ ลองเริ่มแบบนี้ดูนะครับ ให้เขียนคุณลักษณะเชิงบวกทั้งหมดของคุณลงในกระดาษ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณชื่นชมมากที่สุดเกี่ยวกับตัวเอง แต่ว่ามักจะไม่ค่อยได้ทำตามนั้นนะครับ ลองนึกถึงคำที่คุณคิดว่าคุณเป็นคนแบบนั้น อย่างเช่น ฉันมีบุคลิกและนิสัยที่เป็นมิตรกับคนอื่น ฉันเป็นคนมีเหตุผล หรือว่าฉันกล้าหาญเป็นต้น ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสักหน่อยนะครับ บางทีเราอาจจะถูกสอนมาว่าการคิดแบบนั้นกับตัวเอง เป็นการหลงตัวเองหรือว่าอะไรทำนองนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดพลาดโดยสิ้นเชิง บางครั้งเราถูกเลี้ยงดูให้เติบโตมาในสังคมที่โฟกัสอยู่กับเชิงลบ ทำให้การวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองในทางลบ หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองมีจุดบกพร่องหลายอย่างนั้น มันง่ายกว่าการยกย่องตัวเองมาก แต่ถ้าคุณต้องการที่จะปรับปรุงชีวิตของตัวเอง จงยึดมั่นกับการชื่นชมยกย่องตัวเอง แล้วจงหาคุณสมบัติด้านบวกในตัวคุณเองให้เจอให้ได้นะครับ อย่างน้อยถ้าในใจคุณลึกๆ อยากเป็นอะไรสักอย่างในทางที่ดี อยากมีคุณสมบัติอะไรสักอย่างที่เป็นด้านที่ดี นั่นก็คือคุณมีคุณสมบัติด้านบวกขั้นพื้นฐานที่สุดที่คุณมี มันดีกว่าคุณอยากเป็นคนไม่ดีถูกต้องไหมครับ คุณเขียนลงไปได้เลยว่าฉันเป็นคนคิดดี หรือว่าฉันเป็นคนใฝ่ดีอย่างนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นลองตั้งชื่อให้กับตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ อ้างอิงตามสิ่งที่คุณชอบก็ได้นะครับ อย่างเช่นประวัติศาสตร์ บทละคร ภาพยนตร์ นวนิยาย การ์ตูน เทพ สัตว์ในตำนาน และอื่นๆที่คุณรู้จักและก็คุ้นเคยกับมันดีนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณ ยกตัวอย่างเช่น คุณคิดว่าตัวตนที่ดีที่สุดของคุณคือเป็นคนที่เสียสละ คุณอาจจะเรียกบุคลิกนั้นว่าพระเวสสันดร หรือว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณชอบทำบุญ คุณอาจจะเรียกตัวตนของคุณว่านางวิสาขา ถ้าคุณชอบเรื่องราวทางพระพุทธศาสนานะครับ คุณก็สามารถตั้งชื่อตัวตนที่ดีของคุณแบบนั้นได้ แต่ว่าถ้าคุณชอบสิ่งอื่น ก็ไม่ผิดที่จะตั้งชื่อแบบอื่น อย่างเช่น เป็นพ่อมดผู้ชาญฉลาดที่เรียกว่าเมอร์ลิน เป็นกระรอกที่ร่าเริงที่เรียกว่าราฟ เป็นคนชอบสังเกตและวิเคราะห์ที่ชื่อเชอร์ล็อกโฮมหรือว่าเป็น Family Man อย่างดอม หรือว่าวินดีเซลใน The Fast and the Furious ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะชอบและมันทำให้คุณจำง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นิสัยเชิงบวกเท่านั้น แม้แต่ตัวตนด้านลบของคุณ ก็จะต้องถูกตั้งชื่อให้จำง่ายแทน อย่างเช่น ให้ตั้งชื่อให้กับนิสัยด้านลบ นิสัยแย่ๆ หรือว่าอารมณ์ด้านร้ายที่คุณไม่ชอบ แต่คุณก็ทำเป็นประจำ เมื่อคุณสมบัติหรือว่านิสัยของคุณทั้งสองด้านมีชื่อเรียกแล้ว คราวนี้ก็ง่ายขึ้นที่คุณจะได้รู้เมื่อเกิดอารมณ์ใดๆขึ้นมาว่า ตอนนี้คิวปิดหรือว่าลูซิเฟอร์กำลังเป็นใหญ่ในอารมณ์ของคุณอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อคุณได้กำหนดรูปร่างหน้าตาและลักษณะนิสัยที่ดีของคุณเบื้องต้นออกมาแล้ว คุณจะต้องใส่รายละเอียดให้กับมัน ไม่ต้องกังวลนะครับ นี่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่ดีเลิศ perfect ตั้งแต่แรกนะครับ สิ่งสำคัญคือการมีตัวแทนที่จะแขวนหรือว่าวางภาพไว้ที่ใดที่หนึ่งสักแห่งในใจหรือว่าในความรู้สึกของคุณ เพื่อคอยเตือนว่าคุณต้องการจะเป็นใครนะครับ ต่อไปเราก็มาดูผลของการทำตามตัวคุณที่ดีที่สุดอย่างจริงจัง นั่นคือการต่อต้านเวอร์ชั่นที่แย่ หรือว่าเวอร์ชั่นที่คุณไม่ชอบในตัวเองนะครับ ข้อสอง การรู้ว่าจะต่อต้านตัวเองในจุดไหน จะช่วยให้คุณควบคุมลักษณะเชิงลบในตัวของคุณเองได้นะครับ คุณเคยเห็นคนหัวร้อนหรือว่าสูญเสียการควบคุมตัวเองในขณะขับรถ และก็เกิดปัญหาบนท้องถนนหรือไม่ ความเดือดดาลจากการกระทบกระทั่งบนท้องถนนทำให้คนเราเปลี่ยนไปได้อย่างน่าทึ่งนะครับในทันทีทันใดนั้น คนที่ใจดีแล้วก็มีน้ำใจที่สุดในโลก ก็อาจจะกลายเป็นสัตว์ร้ายข้างถนนที่บ้าคลั่ง แล้วก็คำรามอย่างดุร้ายใส่ทุกคนที่มีปัญหากับเขา นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีของคำว่าการขาดการควบคุมตัวเองนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพของคุณที่ตอบสนองต่อสถานการณ์ในทางที่เลวร้ายที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจิตใต้สำนึกของคุณ กระตุ้นเตือนให้คุณนึกถึงบาดแผลแล้วก็ความกลัวเก่าๆ ซึ่งแน่นอนคุณอาจจะไม่รู้สึกตัวว่าตอนนั้นจิตใต้สำนึกของคุณทำงานเป็นทับหน้าในจิตใจของคุณอยู่นะครับ ในหนังสือชื่อ Best Self ซึ่งเป็นหนังสือต้นแบบของเนื้อหาใน EP นี้นะครับ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้ยกตัวอย่างเพื่อนคนหนึ่งของเขาที่ชื่อซูซานนะครับ ซูซานตั้งชื่อตัวตนด้านลบของตัวเองว่า Road Rage Regina หรือว่า Regina ผู้เดือดดาลบนท้องถนน สิ่งที่กระตุ้นให้เรจิน่ามาปรากฏตัวมากที่สุดก็คือการจราจรติดขัดในการเดินทางประจำวันของเธอนะครับ เหตุผลที่ซูซานตั้งชื่อตัวตนด้านลบของเธอแบบนี้ ก็เพราะว่าตอนที่เธอเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย ซูซานขาดเรียนหลายครั้งเนื่องจากความเจ็บป่วย และใช้เวลาหลายเดือนดิ้นรนอย่างสิ้นหวังเพื่อตามให้ทันเพื่อน การควบคุมตัวเองไม่ให้หงุดหงิดนั้น เธอทำไม่ได้เมื่อเกิดปัญหาบนท้องถนนทำให้รถติดหรือว่าเสียเวลา หรือแม้แต่คนมีมารยาทไม่ดีมาทำให้เธอสุ่มเสี่ยงที่จะเสียเวลาเธอก็จะโกรธมากนะครับ ทำให้ซูซานเครียดมากอย่างรวดเร็วเพราะว่ากลัวจะไปทำงานสาย นั่นเป็นเหตุผลของจิตใต้สำนึกตั้งแต่ก่อนสมัยที่เธอเคยมีปัญหาเรื่องขาดเรียน และก็ทำให้เรียนไม่ทันเพื่อนนะครับ ข่าวดีก็คือการได้เรียนรู้แนวคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับการต่อต้านตัวเองทำให้คุณมีโอกาสมากขึ้นในการคาดเดาได้ว่า เมื่อใดหรือเหตุการณ์อะไรที่มันมีแนวโน้มที่จะแสดงตัวออกมาทำให้คุณเสียศูนย์ ลองนึกถึงย้อนไปครั้งสุดท้ายที่คุณทำแบบนั้น ซึ่งทำให้คุณคิดว่า โอ้ ฉันน็อตหลุด ฉันคุมตัวเองไม่ได้จริงๆ บางครั้งคุณอาจจะทะเลาะกับพี่น้อง หรือว่าเพื่อนร่วมงานด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่จำเป็นจะต้องโกรธขนาดนั้น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไม่ชอบเกี่ยวกับพฤติกรรมของคุณอย่างซื่อตรงและก็ซื่อสัตย์ เมื่อจะเริ่มลงมือต่อต้านด้านลบของตัวเองนะครับ ให้ใช้คำเชิงลบอย่างเช่นคำว่า ฉันเป็นคนสะเพร่า ฉันเป็นคนไร้เหตุผล หรือว่าฉันโกรธง่าย เพื่อที่จะรู้ให้ละเอียดว่าคุณมีอะไรบ้างที่จะต้องแก้ไขบ้าง ให้ก้าวข้ามความรู้สึกกระอักกระอ่วนใดๆ เวลาคิดว่าตัวเองมีนิสัยหรือพฤติกรรมที่ไม่ดีมากมายนะครับ สิ่งต่างๆจะดูน่ากลัวขึ้นมากเมื่อพวกมันซุ่มซ่อนอยู่ในเงามืดของจิตใจ ดังนั้นให้คิดว่านี่เป็นการส่องไฟสปอตไลท์ไปที่ตัวปัญหาโดยตรง พอคุณเห็นมันได้ชัดขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างเมื่ออยู่กลางแสงสว่าง มันก็จะดูจัดการได้ง่ายขึ้น ไม่น่ากลัวเหมือนตอนที่มันอยู่ในความมืดเหมือนแต่ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำกับตัวตนด้านที่แย่ที่สุดของคุณ เหมือนตอนที่คุณทำกับตัวตนที่ดีที่สุดของคุณนะครับ นั่นก็คือให้ชื่อเรียกแก่มัน แล้วก็เผชิญหน้ากับมัน จำไว้ว่านี่เป็นเวอร์ชั่นที่คุณไม่ต้องการของตัวคุณเอง ดังนั้นอย่ากลัวที่จะสร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมาให้คุณเห็นตัวตนของมันก่อน อันที่จริงยิ่งภาพเหมือนของคุณเด่นชัดมากขึ้นเท่าไหร่ เช่น มองภาพตัวคุณที่กำลังโกรธเป็นลูซิเฟอร์จอมมารร้าย คุณก็จะยิ่งจดจำพฤติกรรมที่คุณต้องการหลีกเลี่ยงในอนาคตได้ง่ายขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณเริ่มโกรธ คุณก็อาจจะทักตัวเองได้ว่านั่นไงลูซิเฟอร์ปีศาจร้ายในตัวฉันมาแล้ว ลองนึกถึง ห้า สถานการณ์ล่าสุดที่คุณควบคุมการต่อต้านตัวเองได้ เขียนลงไปว่ามันมีพฤติกรรมอย่างไร แล้วก็เปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุด การระลึกไว้เสมอจะช่วยให้คุณควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น และก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นเมื่อคุณถูกกระตุ้นนะครับ แทนที่คุณจะสูญเสียการควบคุมตัวเองไป คุณอาจจะพบว่าสิ่งนี้ยากในตอนแรก แต่ว่าด้วยการฝึกฝน มันอาจจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติง่ายๆได้ในที่สุดนะครับ ข้อสาม ความกลัวเป็นศัตรูต่อตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ แต่ว่าคุณสามารถเอาชนะมันได้ด้วยความซื่อสัตย์นะครับ การที่จะเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เปรียบเสมือนการเดินทาง นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเจออุปสรรคระหว่างทาง หากคุณต้องการไปให้ถึงจุดหมาย คุณจะต้องหลีกเลี่ยงหลุมบ่อ และก็อันตรายอื่นๆ และก็อุปสรรคใหญ่ที่คุณจะพบก็คือความกลัว วิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะความกลัวคืออะไร ก็คือการเผชิญหน้ากับมัน แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ จำไว้ว่าความกลัวคือการโกหกที่เป็นนิสัยประจำตัวคุณ มันจะคอยกระซิบข้างหูของคุณว่าคุณไม่ดีพอ หรือคนอื่นกำลังตัดสินคุณกำลังมองคุณในแง่ไม่ดี ในที่สุดคุณก็จะลงเอยด้วยการมองโลกที่ผิดเพี้ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ คุณเสียเวลาอันมีค่าและพลังของสมองไปกับการครุ่นคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า นั่นหมายความว่าคุณจะหมกมุ่นอยู่กับความกังวลเกี่ยวกับการคาดการณ์อะไรต่างๆมากมายอยู่ตลอดเวลาจนทำอะไรไม่ถูกในปัจจุบันนะครับ แต่ข่าวดีก็คือมีกลยุทธ์ง่ายๆ สองสามข้อในการจัดการกับความกลัวของคุณนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการรู้จักพวกมันก่อน หยิบกระดาษกับปากกาขึ้นมาแล้วก็เขียนคำถามเหล่านี้ลงไปนะครับ อะไรคือความกลัวที่ฉุดรั้งฉันไว้ไม่ให้เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน ลองดูคำตอบของคุณอย่างช้าๆ และก็คิดตามอย่างถี่ถ้วน มีหัวข้ออะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น คุณกลัวความล้มเหลว หรือว่าคอยแต่กังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับคุณ ตอนนี้คุณพร้อมสำหรับขั้นต่อไปแล้วนะครับ คือการทดสอบความกลัวของคุณ คุณต้องเชื่อก่อนว่าสมองของคุณนั้นสามารถฝึกฝนได้เช่นเดียวกับกล้ามเนื้ออื่นๆนะครับ ยิ่งฝึกยิ่งแข็งแรง การคิดในแง่ลบมักหมายความว่าคุณกำลังจดจ่ออยู่กับความกลัวมากกว่าวิธีแก้ปัญหา สิ่งที่คุณต้องการก็คือแผนปฏิบัติการเพื่อเอาชนะความกลัวในใจคุณ และนี่คือวิธีการนะครับ เขียนหัวข้อทั้งสามนี้ลงไปก็คือ หนึ่ง ความกลัวของฉันคือจุดๆๆๆคุณกลัวอะไรบ้างคุณก็เขียนไปนะครับ สอง มันทำให้ฉันไม่ได้รับสิ่งดีๆอะไรบ้างก็เขียนลงไปนะครับ และ สาม แผนของฉันที่จะหยุดความกลัวที่จะกลายเป็นความจริงก็คือ เขียนลงไปนะครับว่ามีอะไรบ้างที่จะหยุดความกลัวของคุณได้ ดังนั้นสมมุติว่าคุณอยากจะลาออกจากงาน แล้วก็ตั้งธุรกิจของคุณเอง แต่โอกาสที่หายนะทางการเงินจะทำให้ล้มเหลวและทำให้คุณต้องลำบาก ทางออกทางหนึ่งก็คือเก็บเงินไว้ให้เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่าย หก เดือนหรือ แปด เดือน แล้วก็ลาออกจากงานเมื่อคุณเก็บเงินได้ตามจำนวนที่ตั้งเอาไว้เป็นต้นนะครับ เครื่องมือที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างก็คือการคิดออกมาเป็นภาพนะครับ ครั้งต่อไปที่ความกลัวโผล่หัวขึ้นมาในใจของคุณนะครับ ลองใช้เทคนิคนี้ดู หลับตาแล้วก็จินตนาการว่าคุณใส่ความกลัวความกังวลทั้งหมดลงในกล่องกระดาษแข็งขนาดใหญ่ จากนั้นให้หดขนาดของกล่องนั้นในความคิดของคุณ จนกระทั่งมันเหลือเท่ากับฝ่ามือของคุณ แล้วก็สุดท้าย ลองนึกภาพตัวเองกำลังโยนกล่องกระดาษเล็กๆ ที่ใส่ความคิดเชิงลบนั้น ลงไปในหุบเขาที่มืดมิด แล้วก็ดื่มด่ำกับความรู้สึกโล่งใจที่ว่าคุณได้ผ่านเหตุการณ์นั้นมาในขณะที่คุณมองมันหายไปจากสายตาของคุณนะครับ ข้อ สี่ การเข้าสังคมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณภาพชีวิตที่ดีของคุณ และเป็นสิ่งที่คุณสามารถเรียนรู้ได้นะครับ จนมาถึงตอนนี้เราได้สำรวจส่วนที่เราทำได้ภายในตัวของเราเอง เพื่อการเดินทางสู่ตัวตนที่ดีที่สุดของเราแล้วนะครับ แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่นเป็นอย่างไร ในท้ายที่สุดแล้ว ดังที่กวีชาวอังกฤษ จอห์นดันได้เขียนเอาไว้ว่า มนุษย์เรานั้นไม่มีใครเป็นเหมือนเกาะที่โดดเดี่ยวกลางทะเล ในตอนนี้เราจะมาคุยเรื่องชีวิตทางสังคมของคุณอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น โดยเริ่มจากสาเหตุที่การเข้าสังคมมีความสำคัญเป็นอย่างมากเป็นอันดับแรกนะครับ หลักฐานทั้งหมดชี้ให้เห็นถึงแนวคิดที่ว่าการเข้าสังคมนั้นดีต่อร่างกายและจิตวิญญาณของคุณนะครับ การศึกษาที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนในปี สองพันแปด พบว่าปฏิสัมพันธ์ทางสังคมโดยพื้นฐานแล้ว มันเหมือนกับการพาสมองไปออกกำลังกาย กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการรักษาความสามารถทางปัญญาของคุณให้อยู่ในอันดับต้นๆ จากนั้นก็มีการสำรวจของ Gallup Healthways ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากชาวอเมริกัน หนึ่งแสนสี่หมื่น คน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้คนจะมีความสุขที่สุดในวันที่พวกเขาใช้เวลาระหว่าง หกถึงเจ็ด ชั่วโมงในการสังสรรค์กับคนอื่นนะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าการจัดเวลาให้กับเพื่อนและครอบครัวมีความสำคัญเพียงใดในตารางเวลาของคุณ แต่ว่าคุณก็ไม่ควรออกไปเข้าสังคมเฉพาะกับคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วเท่านั้นนะครับ สิ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วก็สร้างความมีชีวิตชีวาให้คนเราได้เป็นอย่างมาก ก็คือการได้ออกไปเจอเพื่อนใหม่ นั่นคือเวลาที่คุณมักจะได้รับแนวความคิดใหม่ๆ แรงบันดาลใจมักจะไม่ค่อยทำงานดีมากนักเมื่อคุณนั่งอยู่คนเดียวบนโซฟาตลอดเวลานะครับ แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วคนทั่วไปมีจำนวนไม่มากนักที่เป็นคนชอบเข้าสังคมมาแต่กำเนิดนะครับ คนจำนวนมากพบว่าการเข้าสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนนั้นค่อนข้างจะอึดอัดนะครับ โชคดีที่มีเคล็ดลับ สองสาม ข้อที่คุณสามารถเริ่มลองใช้ได้เพื่อช่วยให้คุณเข้าสังคมครั้งต่อไปที่คุณพบว่าตัวเองอยู่ในงานสังสรรค์ หรือในเวลาที่คุณควรที่จะสร้าง connection กับใครสักคนหรือว่าหลายคนนะครับ หนึ่งในปัญหาที่พบบ่อยที่สุดที่ผู้คนมักจะเจอก็คือการพยายามหาสิ่งที่จะพูด วิธีแก้ไขนั้นทำได้ง่ายมากนะครับ คุณเพียงแค่ต้องเตรียมตัวโดยคิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่คุณเพิ่งเรียนรู้มาหรือว่าเพิ่งจะพบมา ซึ่งจะช่วยลดความกดดันในการคิดอะไรบางอย่างแบบทันทีทันใด แล้วก็จะช่วยให้คุณเปิดการสนทนาได้ดีขึ้นนะครับ การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็สร้างความแตกต่างได้มากเช่นกัน การถามคำถามและการฟังอย่างตั้งใจ กระตุ้นให้ผู้คนเปิดใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็มีเรื่องของภาษากายด้วยที่สำคัญ จากการวิจัยมีการประมาณว่าสัญญาณอวัจนภาษามีความสำคัญคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบของการสื่อสารที่ดีทั้งหมดนะครับ ดังนั้นการยืนตัวตรง กางแขนออก แล้วก็สบตาถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในการแสดงให้คนอื่นเห็น และก็รู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนั้น และก็มีส่วนร่วมกับพวกเขาในการพูดคุยหรือว่าสนทนานะครับ ข้อ ห้า หากคุณต้องการช่วยเหลือคนอื่น คุณต้องแน่ใจว่าคุณไม่ลืมช่วยตัวเอง ความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในหลายๆด้านของชีวิตทำให้คุณมีบทบาทเป็นผู้ดูแล เป็นผู้เลี้ยงดู และก็เป็นผู้ช่วยเหลือ การดูแลคนอื่นเป็นส่วนสำคัญของการเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แต่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณดูแลตัวเองให้ดีเสียก่อนนะครับ หากคุณไม่ทำแบบนั้น คุณจะไม่มีแรงกายหรือแรงใจที่จะเป็นประโยชน์กับใครเลย กล่าวอีกนัยหนึ่งว่าการดูแลตัวเองให้ดีไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณมอบต่อให้คนอื่นได้ ซึ่งหมายความว่าการเรียนรู้วิธีการจัดการกับความเครียด และการเร่งรีบในชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งที่สำคัญมาก มาดูวิธีบางอย่างที่คุณสามารถใช้ได้ เพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรง และมีความสมดุลทั้งร่างกายและจิตใจของคุณนะครับ วิธีหนึ่งที่คุณควรใช้เป็นประจำก็คือการฝึกสติผ่านการหายใจ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณรู้สึกหนักใจหรือว่าเครียด ก็คือการหายใจที่เร็วขึ้นตามธรรมชาตินะครับ การถอยตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่ทำให้คุณเครียดหรือว่าหนักใจ แล้วก็หายใจลึกๆ สาม ครั้งถึง สี่ ครั้ง เป็นวิธีการที่ดีในการสงบจิตใจที่ตึงเครียด แล้วก็ทำให้สิ่งต่างๆ กลับสู่มุมมองที่ถูกต้องและก็ควรจะเป็น การหายใจช้าๆ อย่างมีสติ เป็นวิธีการพื้นฐานที่สุดที่จะช่วยให้คุณแยกตัวเองออกมาจากปัญหาต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะมีเวลาคิดทำอย่างอื่นต่อไปนะครับ มือปราบความเครียดที่ดีอีกอย่างที่คุณทำได้เลยไม่ต้องรอใครก็คือการออกกำลังกาย ให้ตั้งเป้าหมายที่จะใช้เวลาออกกำลังกายอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีในแต่ละวันนะครับ หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือวันเว้นวัน ซึ่งอาจจะหมายถึงการเดินเร็วๆไปรอบๆตึก ออกไปวิ่งในสวนสาธารณะที่ใกล้บ้านที่สุด ขี่จักรยาน หรือว่าออกกำลังกายในฟิตเนสนะครับ กุญแจสำคัญก็คือการเลิกสนใจสิ่งต่างๆชั่วคราว และทำให้เลือดในกายของคุณสูบฉีด สิ่งต่อไปที่จะทำคืออะไร คือการนอน การนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับประสิทธิภาพการรับรู้ของคุณนะครับ ดังนั้นต้องให้แน่ใจว่าคุณได้หลับสนิทอย่างน้อย หก ชั่วโมงทุกคืน รักษาเวลานอนให้สม่ำเสมอ และหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารก่อนเข้านอนนะครับ และคุณยังต้องการความหลงไหลที่จะทำบางอย่างด้วยนะครับ เพื่อทำให้ชีวิตของคุณมีความหมายและมีความสุขมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพหรือแม้แต่การอบขนม งานอดิเรกช่วยให้คุณแสดงความรักต่อโลกนี้ได้ คุณอาจจะคิดว่ามันพูดง่ายกว่าทำในเมื่อคุณมีงานหลักที่ต้องทำเยอะแยะมากมาย แล้วก็ยังมีงานบ้าน และก็มีลูกๆที่ต้องดูแลถูกต้องไหมครับ แน่นอนว่าการหาเวลานั้นเป็นเรื่องยุ่งยากและก็ต้องใช้ความพยายามนะครับ แต่ว่าสามารถทำได้อย่างแน่นอน ความจริงแล้วมีคนมากมายที่ประสบความสำเร็จสูงมาก พวกเขามักจะใช้เวลาทั้งวันในที่ทำงาน แต่ว่ายังสามารถหาเวลาทำสิ่งที่ตัวเองสนใจและก็อยากทำได้เสมอ วิธีที่ดีที่สุดในการค้นหาว่าอะไรที่เหมาะกับงานอดิเรกของคุณในชีวิตประจำวันของคุณ ก็คือการถามตัวเองว่าอะไรเป็นอุปสรรคต่อสิ่งที่คุณกำลังอยากจะทำ อย่างเช่น ถ้าคุณอยากจะเรียนภาษาจีนเพื่อเพิ่มพูนความรู้หรือว่าโอกาสทางหน้าที่การงาน หรือว่าไปเดินเล่นในสวนสาธารณะเพื่อสุขภาพกายและใจ คุณก็สามารถลดเวลาดูทีวี ลดการไถหน้าจอเพื่อติดตามดูชีวิตของคนอื่นในโซเชียล หรือว่าใช้เวลาระหว่างเดินทางไปกลับจากการทำงานในรถยนต์เพื่อฟังคลิปหรือว่าหนังสือเสียงสอนภาษาจีนได้หรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อ หก การกำจัดความเชื่อผิดๆออกไปจะช่วยให้คุณมีความสุขกับความสัมพันธ์ที่ดีและก็แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับ กี่ครั้งแล้วที่คุณได้ยินใครสักคนอธิบายความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนของพวกเขาด้วยการพูดว่ามันซับซ้อนเข้าใจยาก มันเป็นวลีที่พูดกันค่อนข้างที่จะเกร่อนะครับ แต่มันทำให้เกิดการเข้าใจผิดอย่างจริงจังนะครับ ความจริงก็คือปัญหามากมายที่คุณต้องเผชิญในความสัมพันธ์ของคุณนั้น มาจากปัญหาง่ายๆ นั่นก็คือความคาดหวังที่ไม่สมจริงนะครับ ไม่น่าแปลกใจที่พวกเราหลายคนมีมุมมองที่ผิดมาก เราถูกล้างสมอง แล้วก็ป้อนภาพการแต่งงาน หรือว่าเขียนบทชีวิตคู่ที่สวยหรูสำเร็จรูปอย่างต่อเนื่อง จากการแสดงความรักหรือชีวิตระดับอุดมคติในภาพยนตร์ ในโฆษณา ในมิวสิกวิดีโอ ลองนึกถึงภาพยนตร์แนวรักหวานแหววที่คนนิยมกันนะครับ มันมักจะมีความโรแมนติก แล้วก็มีภาพที่น่าหลงไหลซาบซึ้งมากมาย ทุกอย่างดูสวยงามแล้วก็ราบรื่นไปหมด แม้จะมีปัญหาในตอนกลางเรื่อง แต่มันก็สามารถแก้ไขได้หมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็จบลงท้ายเรื่องอย่างรวดเร็วและง่ายดาย ทั้งหมดกินเวลาประมาณ สอง ชั่วโมง แต่ในชีวิตจริง อารมณ์ไม่ดี วิกฤต วัยกลางคน และปัญหานิสัยประจำตัวเล็กๆน้อยๆของแต่ละฝ่าย ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ระยะยาวเสมอนะครับ ดังนั้นเรามาขจัดความเชื่อผิดๆ สองสามข้อที่คอยขัดขวางการใช้ชีวิตคู่ของคุณให้ดีที่สุดในความสัมพันธ์ของคุณ โดยเริ่มจากแนวคิดที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันแบบจริงจังว่าความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบนั้นต้องการความโรแมนติกที่สมบูรณ์แบบ ถ้าพูดตรงๆ นั่นเป็นสูตรสำเร็จของความผิดหวังอย่างแท้จริงสำหรับคนทั่วไป การทำให้ใครสักคนหลงไหลอยู่ตลอดเวลาด้วยภาพสำเร็จรูปจากหนังรักนั้นไม่ยั่งยืนจริงในระยะยาว โปรดจำไว้ว่าชีวิตจริงที่ยืนยาวนั้นมีความแตกต่างระหว่างการตกหลุมรักและการถูกรัก เมื่อเวลาผ่านไปความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาแรกๆของความสัมพันธ์จะทำให้ทุกสิ่งดูสมจริงและก็เป็นไปได้มากขึ้น นั่นไม่ได้หมายความว่ามีบางอย่างผิดปกติ หรือว่าคุณเข้าใจอะไรผิด หรือว่าใครจะมาหลอกลวงคุณ แต่หมายความว่าคุณได้เข้าสู่ขั้นตอนใหม่ในความสัมพันธ์ของคุณ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับ ความเชื่อข้อต่อมาก็คือการสรุปว่าความสัมพันธ์ที่ดี มักจะต้องกลมเกลียวกันไปทุกเรื่อง เห็นด้วยเหมือนกันในทุกๆอย่างตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงปรัชญาในการใช้ชีวิต แต่ที่แท้จริงแล้วการขัดแย้งและการโต้เถียงเป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่ แม้แต่คู่รักที่รักกันมากที่สุดก็ยังมีช่วงเวลาที่ขัดแย้งกัน และมันสามารถกระชับสายสัมพันธ์ของพวกเขาให้แน่นแฟ้นขึ้นได้ ท้ายที่สุดบางครั้งคุณจำเป็นต้องปลดปล่อยความตึงเครียดที่สั่งสมไว้ กุญแจสำคัญของชีวิตคู่ก็คือการเรียนรู้ที่จะโต้แย้งอย่างถูกวิธี ลองนึกถึงหัวข้อการต่อต้านตัวเองของคุณในหัวข้อที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อคุณโต้เถียงกับคู่รักของคุณทุกครั้ง คุณจะต้องแน่ใจว่าตัวตนด้านบวกในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณนั้น ได้นั่งประจำที่อยู่ในตำแหน่งผู้ควบคุมอารมณ์ของคุณในขณะนั้น ไม่ใช่ตัวตนด้านลบที่แย่ที่สุดกำลังเข้าเวรรับช่วงควบคุมตัวคุณอยู่นะครับ เมื่อเกิดความเครียดให้หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่าตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณจะทำอย่างไร แทนที่จะปล่อยให้เวอร์ชั่นที่แย่เข้ามาควบคุม ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับบางอย่างที่จะช่วยให้คุณควบคุมสิ่งต่างๆได้นะครับ ก่อนอื่นให้สงบสติอารมณ์และก็อย่าส่งเสียงดัง การตะโกนจะไม่ช่วยให้คู่ของคุณได้ยินข้อโต้แย้งของคุณ ยิ่งคุณเสียงดังจะยิ่งไม่มีใครได้ยิน คุณควรทำให้เห็นว่าคุณกำลังฟังอยู่ และพยายามเน้นสิ่งที่คุณเห็นด้วย ดังนั้นหากเป็นเรื่องจริง บอกพวกเขาว่าคุณเข้าใจมุมมองของพวกเขา นอกจากนี้อย่าเบี่ยงเบนประเด็นออกไปเป็นเรื่องอื่น แม้ว่าคุณไม่สามารถที่จะแก้ไขทั้งหมดได้ทันที แต่ก็ให้แน่ใจว่าได้ยุติความขัดแย้งด้วยการหาทางประนีประนอมที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้นะครับ ข้อสรุปสุดท้าย การเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องเรียนรู้ แต่ก็มักจะไม่มีใครสอน ทั้งโรงเรียนและผู้ปกครอง มักจะไม่เคยบอกเราว่าเราควรเป็นตัวของตัวเองได้อย่างไร ในช่วงหลังของชีวิต คนจำนวนมากจึงมักจะพบว่าตัวเองล่องลอยไปตามยถากรรม และก็มีชีวิตเพื่อให้รอดไปวันๆ แต่แทบจะไม่ก้าวหน้าหรือมีความเจริญรุ่งเรืองเลย แต่การที่คุณได้ใช้เวลาฟังเนื้อหาใน อี พี นี้มาถึงตรงนี้ อย่างน้อยมั่นใจได้ว่าคุณจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ด้วยการตระหนักถึงตัวตนที่ดีที่สุด แล้วก็ต่อต้านเวอร์ชั่นที่แย่ของตัวเอง เอาชนะความกลัว เรียนรู้ที่จะเข้าสังคมมากขึ้น ดูแลตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็ขจัดความคาดหวังที่ไม่เป็นจริงจากความสัมพันธ์ของคุณ คุณจะสามารถผ่านอุปสรรคที่พบบ่อยที่สุดหลายอย่าง เพื่อที่คุณจะได้เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะครับ คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ จงรวมเวลาแห่งความเงียบเข้ากับตารางเวลาประจำสัปดาห์ของคุณนะครับ เคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมคนถึงต้องภาวนาคำว่าพุทโธ หรือว่าคำว่าโอม เวลาทำสมาธิ การจดจ่อกับพยางค์ซ้ำๆนั้นจะช่วยกำจัดความคิดฟุ้งซ่านและก็ความกังวลของคุณได้นะครับ ซึ่งมันจะมาพร้อมกับความเร่งรีบและความวุ่นวายของชีวิตสมัยใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องทำสมาธิเพื่อนำความคิดนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ กุญแจสำคัญก็คือการหาช่วงเวลาที่สงบเงียบอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ซึ่งคุณสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับ เวลาเงียบๆของคุณไม่จำเป็นจะต้องเงียบจริงๆ อันที่จริงมีบางคนพบว่าการฟังเพลงโปรดจะช่วยให้พวกเขาตั้งสมาธิได้ดีนะครับ หากนั่นไม่ได้ผลสำหรับคุณ ก็ลองใช้เวลาคุณภาพ ดูภาพวาดที่คุณชื่นชอบ หรือว่าหายใจอย่างมีสติ แล้วคุณจะพบว่าช่วงเวลาที่เงียบที่คุณหาให้ตัวเอง และก็ใช้มันทบทวนตัวเองนั้น คือช่วงเวลาทองที่ทรงคุณค่าที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริงนะครับ ขอให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดมากยิ่งขึ้นทุกๆวันนะครับ และเนื้อหาใน EP นี้เรียบเรียงแบบย่อแล้วก็สรุปจากหนังสือชื่อ Best Self ฉบับตีพิมพ์ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเขียนโดย Mike Beyer นะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้สามารถหาหนังสือฉบับเต็มมาอ่านกันได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิป ขอบคุณครับ และก็สวัสดีครับ